คลิปนี้เป็นเพียงการบอกเล่าเท่านั้น การใช้งานจริงขึ้นอยู่แต่ละบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตแบบธรรมดานะครับ ที่ไม่ได้ต่ออายุอัตโนมัตินะ กับแพ็กเกจที่ต่ออายุอัตโนมัติ ทุกๆเดือนเลยนะครับ อันไหนมันดีกว่ากันนะเออเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันดีกว่านะครับ สวัสดีจ้าพบกับผมก้อนเรืองแสงนะครับโอ้โหหายหน้าหายตากันไปสักพักเลยนะครับผมก็ไม่ค่อยได้อัปเดตช่องกรเรืองแสงเลยนะเพราะว่า ช่วงนี้เจียดเวลาไปทำช่อง พี เค Travel นะครับ <laughs> ช่องใหม่นะช่องท่องเที่ยวนั่นเองโอ้ใครยังไม่ได้ติดตามกันนะ ก็สามารถแวะไปติดตามกันได้นะครับถ้าชอบแนวท่องเที่ยวชอบแนวการเดินทางไปรับชมบรรยากาศที่ต่างๆนะครับ ผมได้เปิดช่อง พี เค Travel เอาไว้นะก็ถ้าใครอยากจะติดตามกันเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปติดตามกันได้นะ ก็แค่อยากมาบอกกันนะครับว่ามีอีกช่องหนึ่งนั่นเองนะโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับแพ็กเกจเน็ตแบบต่ออายุอัตโนมัติทุกๆเดือนเลยกับแพ็กเกจที่ไม่ได้ต่ออัตโนมัติมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับและอะไรมันดีกว่ากันนะแน่นอนแหละครับว่าอินเทอร์เน็ตปัจจุบันเนี้ยหลายๆตัวหลายๆแพ็กเกจเลยนะครับจะเป็นแบบระบบต่ออายุอัตโนมัตินะเพราะว่ามันง่ายนั่นเองเพียงเราเติมเงินเข้าไปในซิมนะครับรอเอาไว้เลยเดี๋ยวระบบมันก็จะหักเองนะปั๊บเที่ยงคืนมันหักเลยปุ๊บเออแล้วก็ต่อ แพ็กเกจเดิมที่เราใช้งานอยู่นั่นเองนะครับหลังเที่ยงคืนไปแล้วมันก็จะหักเงินแล้วก็ต่อแพ็กเกจให้เราโดยที่เราไม่ต้องไปสมัครโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรกดเลขรหัสซ้ำนะครับต่อให้เลยง่ายๆแบบนี้เลยนะครับส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆเลยนะสำหรับคนที่ขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยนะครับขี้เกียจหาโปรเสริมโอ้ยหาบ่อยเหลือเกินเดือนนี้ต้องสมัครอะไรนะเดือนนี้สมัครอะไรดีนะอะไรเงี้ยไม่ต้องไปคิดมากเลยนะ หาแพ็กเกจที่มันต่ออายุอัตโนมัตินะครับสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีอะไรพวกนี้แล้วก็จัดไปยาวๆไปเลยนะครับจนกว่าจะครบกำหนดจนกว่า จะครบเงื่อนไขของเขานั่นเองบางครั้งบางคราวเขาก็จะขยายเวลาต่อไปอีกนะครับถ้ามันครบหกเดือนไปแล้วนะเออครบหกเดือนไปแล้วเนี่ยบางทีมันก็จะมี เอส เอ็ม เอส มานะครับปั๊บว่า TrueMove H ได้ขยายเวลาการสมัครอินเทอร์เน็ตของคุณหมายเลขนี้นี้นี้ขยายต่อไปอีกหกเดือนอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะมี เอส เอ็ม เอส มาถ้าเรามีการเติมเงินเข้าซิม ทุกๆเดือนนะครับให้มันหักปั๊บปั๊บเป็นวินัยนะครับแบบเนี้ย ระบบก็จะวิเคราะห์มาว่าเออแกบริหารจัดการดีเหลือเกินแกเอาไปเลยอีกหกเดือนอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะวิเคราะห์แบบนี้แหละครับ ส่วนแพ็กเกจที่ไม่ได้ต่ออายุอัตโนมัติก็จะเหมาะกับคนบางกลุ่มบางกลุ่มนะครับบางคนที่เขาไม่ต้องการแบบรายเดือนเพราะว่าที่บ้านมี Wi-Fi อืมที่บ้านมี Wi-Fi ที่ทำงานมี Wi-Fi ข้างบ้านให้รหัส Wi-Fi มาฟรีอะไรอย่างนี้นะครับแทบไม่ต้องไปใช้อินเทอร์เน็ตแบบสามสิบวันเหมารวมทีเดียวอะไรอย่างนั้นเลยนะครับเขาก็สมัครเป็นรายวันหรือว่ารายอาทิตย์เวลาไปอยู่ข้างนอกนั่นเองนะครับ หรือว่าใช้แพ็กเกจโปรหลักในตัวซิมของเขานะครับบางแพ็กเกจเนี่ยมันก็จะมีเฟซบุ๊กฟรี ไลน์ฟรี Messenger ฟรีแถมเน็ตให้อีกหนึ่งกิก YouTube อีกสองกิกอะไรอย่างนี้นะครับแทบจะไม่ต้องสมัครเลยแล้วก็ใช้อันนั้นไปนะครับโปรหลักนั่นเองฉะนั้นถ้าใครชอบความต่อเนื่องชอบความสบายสะดวกสบายนะครับไม่ต้องไปวุ่นวายว่าเดือนต่อไปเนี่ยจะหาโปรอะไรมาสมัครดีไม่ต้องวุ่นวายเกี่ยวกับการหาแพ็กเกจตัวใหม่ๆนะเออก็ใช้ แพ็กเกจนี้แหละไปยาวๆเลยหกเดือนก็สมัครแบบต่ออายุอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีหลายแพ็กเกจเลยนะโอ้โหแปดเมกสิบห้าเมก ยี่สิบเมกนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแบบนั้นต่ออายุอัตโนมัติแล้วส่วนที่ไม่ต่ออายุอัตโนมัติก็จะเป็นแนวรายวันกับรายอาทิตย์นะครับแต่ว่าใช่ว่ามันจะไม่มีนะมันก็มีเหมือนกันนะครับต้องสังเกตดีๆนะว่าไอ้รายวันรายอาทิตย์เนี่ยมันต่ออายุอัตโนมัติหรือเปล่านะครับก็คอยสังเกตด้วยก็แล้วกันนะครับทางที่ดีเนี่ยถ้าใครชอบสมัครรายวันรายอาทิตย์เนี่ยก็ไปสมัครช่องทาง True Money Wallet นะครับมันก็จะมีระบุเอาไว้เลยว่ารายวันรายอาทิตย์รายเดือนต่ออายุอัตโนมัติ สมัครค่าโทรอะไรเงี้ยมันก็จะระบุเอาไว้นะครับ ถ้าคนชอบสมัครอินเทอร์เน็ตแบบรายวันรายอาทิตย์เนี่ยก็ไปช่องทาง True Money Wallet ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็คิดว่าระบบแบบต่ออายุอัตโนมัตินะทุกๆเดือนเลยนะครับทุกๆสามสิบวันเนี่ยระบบจะต่อให้ปั๊บทุกๆเที่ยงคืนเลยนะครับอันเนี้ยผมว่าดีที่สุดแล้วนะเราไม่ต้องมา คอยสมัครใหม่ทุกๆเดือนคอยหาเลขรหัสใหม่นะครับก็สมัครครั้งเดียวปุ๊บแล้วก็ยิงยาวๆไปเลยหกเดือนนะครับเพียงแค่เติมเงินเข้าซิมเท่านั้นก็พอนะครับผมว่าคิดผมคิดว่าระบบอัตโนมัติเนี่ยดีที่สุดแล้วในยุคปัจจุบันนะครับก็แล้วแต่ความเหมาะสมของตัวเรานะครับก็ adapt ให้เหมาะสมกับตัวเรานั่นเองว่าเราชอบแบบไหนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปนะสวัสดีครับบ๊ายบายกิ้วกิ้ว